สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เรามาดูนะครับ ว่าลูกอ๊อดนะฮะ เยอะขนาดไหนนะฮะ เห็นไหมครับยิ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 บ เยอะมากนะฮะ มีเป็นเท้าก็มีนะฮะ ก็น่าจะเป็นลูกกบนะครับ เอ้าไปแล้วนะฮะ นู่นเยอะมาก นะครับ ในกล้องมองไม่เห็นนะครับ ถ้าสายตาจริงๆนะฮะโอ้ เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำให้ พี่นาเรื่อยๆนะครับ น้ำแรงขนาดไหนนะฮะดูนะครับ ถึงโน่นนะครับ ข้าวลงสีก็เขียวฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็ จะเกิดเป็นผักนะฮะ มีผักเยอะแยะนะฮะ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นผักอะไรนั้นนะฮะ ก็ต้องรอดู เขาจะขึ้นไหมนะครับ ปีนี้นะ ปีที่แล้วนะ กินไม่หมดนะฮะ เอาไปขายก็ ไม่หมดนะครับ เพราะว่าเต็มทุ่งเลยนะครับ ปลาซิวก็มีนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ผักเรายังไม่ออกนะครับ รูที่ปลูกนะฮะ เยอะมากนะครับ ทันเทลงสีนะครับ เราก็เอาน้ำสาดขึ้นมานะครับ เราก็จะขึ้นมาทีหลังนะครับ เราก็ควรระมัดระวังอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตะขาบนะครับ ชอบอยู่ในรูนะครับ ของที่ปลูกนะครับ เอ้า ชานมมาด้วยป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เราไปไหนมา หืม ไปไหนมาเนี่ยฮะ เดินตามไอ้ตัวนึกว่าอะไรมานะครับ โดนตีไปนะฮะ รู้ความแล้วนะครับ ถ้าไม่ตีน้องจะไม่รู้ความนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นนะครับได้ชัดเจนนะครับ อาหลงเดินตามมาแล้วนะครับ อาหลงมาแล้ว มาไหมหลงมาดิเร็ว เอาเจอกบกระโดดลงมาเอา เพิ่นเจอกบนะครับ เอามองใหญ่เลย เจ้าขาวอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่ จะเข้าสีเดียวกับดินเลยนะ <laughs> มองไปไม่ค่อยชัดนะครับ มาแล้วมาเร็วเร็ว ลงมาพี่เร็ว มาเร็ว น้องชอบอิสระนะครับ แบบนี้นะครับ ชอบเล่นแบบ ตัวเดียวนะแบบสันโดษนะครับ มีตัวหนึ่งนะมานอนเฝ้าเลย นะครับ ไม่ไปสักทีนะนอนเฝ้าเลย ไม่ใช่ <laughs> สุนัขยายจอยนะสุนัขลงสีแล้วนะ ขนาดเจ้าของเดินมาก็ ยังเห่าเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เด็กน้อยเล่นกันนะครับ เอา ชวนเล่นแล้ว เล่นกับพี่หลงดีกว่านะครับ จันเจ้านั้นนะฮะชอบล่านะครับ ตามขอบบ่อนะฮะกบวันนั้นก็โอ้โหตัวใหญ่นะฮะไล่นะฮะผมจะได้อยู่แล้วนะครับ ไล่กบไปซะงั้นนะครับ อยากหากินก็หากิน <laughs> ช่วยอ้ายนะครับ ไม่ได้สักทีเนี่ย ได้แต่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไหวพริบเขาดีมากนะครับพวกกบนะสัญชาตญาณของเขานะครับเห็นอะไรวิ่งไปก็ จะกระโดดลงน้ำจุ้มนะเราก็ไม่สามารถ จับได้นะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าสดใสนะนึกว่าจะตกนะฝน รอบเย็นนะครับเจอกันนะครับ ไปแล้วนะครับ เรามาดูนะฮะสิ่งที่ลุงศรีปลูกไว้นะฮะ โดนขี้ไก่ไปนะโอ้โหสวยอลังการ นะ ต้นพี่นาต้นมะพร้าวพี่นาเอามาให้ก็ ดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนใบเหลืองๆนะฮะ สีเขียวต้นมะพร้าวนะฮะฝรั่งด้วยนะครับ มะละกอลุงศรีก็มาปลูกนะครับ หญ้าลุงศรีปลูกไว้นะฮะ ก็เราก็ จะปลูกแบบนี้นะฮะ ตามคันเทนานะครับ ขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่นะฮะ ใส่อะไรก็สวยไปหมดนะครับ ดูนะฮะ ใบยังเขียวเลยนะครับ น้อยหนาก็ไม่แพ้กันนะครับ ใบเขียว นะครับ ต้นนี้ยิ่งสวยนะครับ นี่ ลุงศรีเอามาเฟืองมาปลูกด้วยนะฮะมาเฟือง เดี๋ยวเราก็จะได้ทานกันนะฮะ เนี่ยต้นนี้นะฮะ จะได้ผลผลิตดีหรือเปล่านะฮะลูกน้ำนมนะฮะ หายากมากนะครับ มีสองสายพันธุ์นะฮะสุกสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ข้างในก็เหมือน ละมุดนะฮะเมล็ดของเขานะครับ น้องก็จะหวานนะครับ ผลไม้แปลกๆนะครับ แต่ก่อนนะฮะที่บ้านผมก็ต้นเบ้อเร่อนะฮะ กอดคนเดียวไม่ได้แล้วกอดสองคนนะต้นใหญ่ นะตอนผมเด็กๆก็คุณแม่ ขายนะครับ ลูกละบาท2 บาทนะฮะ ทุกท่านครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมก็ขอตัวไป ทำอาหารก่อนนะฮะเมนูมาม่าวันนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ